โลกกำลังเปลี่ยนแปลง ตระหนักถึงความเป็นพระเจ้าของคุณ สวัสดี เราพูดจากใจถึงใจขณะนี้ เป็นเวลากว่า เจ็ดพัน ปีแล้ว ที่มนุษยชาติถูกบิดเบือน และผูกมัดจิตใจ ร่างกาย จิตวิญญาณ ในแมทริกซ์มิติที่สาม โดยสิ่งชั่วร้าย ที่พยายามไม่เพียงแต่เป็นทาส แต่ยังดึงพลังงานมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ จากแก่นแท้ของมนุษย์ เพื่อที่จะค้ำจุนตนเอง มนุษย์ถูกปฏิเสธและหลอกให้เชื่อว่า ความทุกข์ยากลำบากเป็นเรื่องปกติของชีวิต ความสุขจะเกิดได้หลังจากความตายเท่านั้น หากคุณเป็นคนดี ทาส ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์มีปรสิตเข้ามาแทนที่ คุณถูกหลอกให้คิดว่าคุณไม่คู่ควร ไม่มีนัยยะสำคัญต่อโลกหรือต่อจักรวาล ว่าการดำรงอยู่ของคุณเป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้น ไม่ใช่โดยการออกแบบ สิ่งมีชีวิตแนวเดียวกันที่ให้ทฤษฎีวิวัฒนาการได้นำศาสนาต่างๆมาสู่คุณ เพื่อปลูกฝังความกลัวและดึงคุณให้ออกห่างจากสิ่งที่คุณเรียกว่าพระเจ้า หากใครศึกษาตำราทางศาสนาอย่างถี่ถ้วนและเปิดใจ คุณจะสรุปได้ว่าศาสนาเหล่านั้นไม่ได้เขียนโดยผู้ชอบธรรมและศักดิ์สิทธิ์ที่ควรค่าแก่การเคารพสักการะ ในความเป็นจริง พวกมันถูกรวบรวมเข้าด้วยกันโดยหน่วยงาน ดังที่เรากล่าวไว้ว่าได้พยายามแสวงหาประโยชน์จากมนุษย์ในทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ โดยหลักๆอย่างกระตือรือร้น คุณเป็นสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงสว่างฝ่ายวิญญาณ พร้อมด้วยคุณลักษณะทั้งหมดของผู้สร้างแหล่งที่มาพระเจ้า แน่นอนว่าคุณถูกเลี้ยงดูมาให้เชื่ออย่างอื่น สิ่งนี้นำมาเพื่อให้คุณรับใช้เจ้านายของคุณ เพราะในความเป็นจริงแล้ว หากมนุษย์ตระหนักถึงต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของพวกเขา และทรงพลังเพียงใด โครงสร้างพีระมิดของหน่วยงานแห่งความมืดก็จะพังทลายลงภายในไม่กี่ชั่วโมง คุณเป็นผู้สร้าง คุณไม่มีผู้ช่วยให้รอด เพราะคุณไม่เคยต้องการผู้ช่วยให้รอด ในอดีตคุณมีปรมาจารย์ เยชัว มูฮัมหมัด พุทธะ ผู้ซึ่งมาอย่างโลกจากระนาบการดำรงอยู่ที่สูงขึ้น ความเป็นจริงอื่นๆเพื่อนำทาง และเสนอวิสัยทัศน์ใหม่ ความจริงที่สูงขึ้นของจักรวาล เพื่อบอกคุณว่า แสงสว่างแห่งพระเจ้า อาณาจักรของพระเจ้าอยู่ในตัวคุณทุกคน มันคือทั้งหมดภายในตัวคุณ คำสอนของคนโบราณถูกบิดเบือนไปจากรูปแบบดั้งเดิม พร้อมด้วยเรื่องราวอื่นๆที่แต่งขึ้นมา และนำไปใช้เพื่อประโยชน์ของความมืด ผ่านสิ่งที่คุณเรียกว่า ศาสนาคริสต์ อิสลาม และศาสนายิว คุณรู้ลึกๆในตัวคุณว่าเยโชอาไม่ได้ประดิษฐ์ศาสนาคริสต์ มูฮัมหมัดไม่ได้เป็นผู้คิดค้นศาสนาอิสลาม แล้วทำไมคุณถึงยืนกรานที่จะตกหลุมรักคำโกหกแห่งความมืด คุณไม่จำเป็นต้องมีพระสงฆ์หรืออิหม่าม คุณเชื่อมต่อกับพระเจ้าโดยตรงชั่วนิรันดร์เสมอ ถึงเวลาแล้วที่จะละทิ้งคำกล่าวอ้างเท็จเก่าๆ และความเชื่อที่ล้าสมัย และอ้างสิทธิ์ในพลังของคุณ ต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ และรู้ว่าคุณสมบูรณ์และสมบูรณ์ในเรื่องนี้แล้ว คุณไม่ขาดอะไรเลย คุณไร้ขีดจำกัดด้วยพลังที่สร้างโลกมหัศจรรย์ที่เผยออกมาในจินตนาการของคุณ ด้วยพลังสร้างสรรค์บนโลก เพื่อนๆที่รัก โลกกำลังเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณยังไม่ตระหนักเรื่องนี้ สิ่งที่คุณเรียกว่าความจริง จนถึงขณะนี้ ได้มาถึงทางตัน และวันหมดอายุแล้ว สิ่งต่างๆจะไม่คงอยู่เหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ ความเชื่อลวงตาและโครงสร้างเก่าล้วนพังทลายลง และแสงสว่างที่ส่องสว่างที่สุด ที่จะนำทางคุณในช่วงเวลาเหล่านี้ จะมาจากภายในใจของคุณเอง หากคุณหยุดและเรียกแสงสว่างนั้นออกมา คุณยังสามารถเลือกที่จะยึดติดกับวิถีชีวิตแบบเก่าได้ แต่คุณจะพบกับเวลาข้างหน้าที่ยากลำบาก หากคุณพึ่งพากองกำลังภายนอก เพื่อช่วยคุณและปรับปรุงสถานการณ์ที่เลวร้ายของแมทริกซ์ ถึงเวลาที่จะต้องปล่อยวาง ตื่นขึ้นและลุกขึ้น สู่อาณาจักรแห่งแสงสว่างที่สูงขึ้น พลังแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เดือนกันยายน การเชื่อมต่อทางจิตใจ บุญญาลาสีชีวกลศาสตร์อันยอดเยี่ยมของคุณ อยู่ในฤดูกาลแห่งการเติบโต แสงจักรวาลกำลังเปิดใช้งาน ช่วงธรรมชาติของวิวัฒนาการ ที่จะส่งผลกระทบต่อทุกคน ผู้ที่มีการสะท้อนพลังแห่งความรักที่มีพลังผูกพัน จะเริ่มรู้สึกถึงกระแสชีวิตที่สร้างสรรค์มากขึ้น การเชื่อมต่อที่คำนึงถึง เมื่อคุณอยู่ในสถานะการเชื่อมต่อภายใน เสียงสะท้อนสากลของคุณก็จะมีความกระตือรือร้นมากขึ้น เส้นทางแห่งการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณได้รับการสนับสนุน โดยฤดูกาลแห่งการเปลี่ยนแปลงเสมอ และยังแตกต่างจากดอกไม้ คุณต้องยอมรับและเลือกเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณต้องเอาชนะสัญชาตญาณบ่อยครั้ง ในขณะที่ดอกไม้ต้องการเพียงอนุญาตเท่านั้น จิตใจของคุณคือทางเลือกที่กระตือรือร้นสำหรับการสร้างสรรค์ในอาณาจักรทางกายภาพ มันตีความและกำหนดความเป็นไปได้ การก้าวข้ามสิ่งที่รู้ หรืออดีตคืองานของหัวใจ ซึ่งเป็นกลไกอันไม่สิ้นสุดในการเชื่อมโยงกัน เมื่อจิตใจผ่อนคลาย มันจะปรับให้เข้ากับการไหลเวียนของหัวใจที่มากขึ้น และจิตใจของคุณหรือจิตใจที่เปิดกว้างไร้ขอบเขตจะเข้าถึงง่ายขึ้น โดยธรรมชาติแล้ว คุณทำเช่นนั้นในสภาวะเข้าฌาน สภาวะสร้างสรรค์ และสภาวะการสังเกตที่เป็นกลาง การเชื่อมต่อหัวใจ การเปลี่ยนแปลง เฉพาะที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ กำลังช่วยให้จิตใต้สำนึก มีจิตสำนึกมากขึ้น ถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับจิตใต้สำนึก สิ่งนี้จะปรับความซับซ้อนของจิตใจ และเปิดจักระในลำคอ เมื่อจุดกระตือรือร้น หรือจักระเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เปิดใช้งานอย่างเต็มที่ คุณอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของลำคอหรือไซนัส ความเหนื่อยล้า การนอนหลับเปลี่ยนแปลง สมาธิหรือความจำเปลี่ยนไป แรงบันดาลใจใหม่ๆ และอื่นๆอีกมากมาย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือศักยภาพที่ได้รับการอัปเกรดสำหรับการมุ่งเน้น ฮาร์โมนิกที่สร้างสรรค์ของคุณ เมื่อระบบเก่าพังทลายรอบตัวคุณ มันเป็นงานสร้างสรรค์ของคุณที่จะยึดและบำรุงภายใน ยึดถือศักยภาพใหม่ สิ่งนี้ทำให้ข้อมูลความรักไหลลื่น และช่วยเหลือคนรุ่นเหล่า lightworker ที่ช่วยเหลือคุณเช่นกัน มันเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง การเชื่อมต่อทางความคิดของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงคุณ และฮาร์โมนิกที่สร้างสรรค์ที่เพิ่มขึ้นของคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตและชีวิต ใช้เวลามากขึ้นในการสร้างสรรค์ที่ผ่อนคลายและกระฉับกระเฉง โดยผสมผสานสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ไม่รู้ สิ่งที่ไม่รู้คือรายละเอียดว่าสิทธิในการสร้างสรรค์อันศักดิ์สิทธิ์โดยกำเนิดของคุณจะแสดงออกมาอย่างไร ผสมผสานจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดที่เกิดขึ้น และตกลงไปในคลื่นแห่งศักยภาพ ด้วยการสร้างสรรค์ที่คุณเลือกอย่างมีสติ ปล่อยวางความกังวล เติมความโกรธให้กลายเป็นความคิดสร้างสรรค์ แก้ไขความกลัวและความบอบช้ำทางจิตใจให้เป็นภูมิปัญญาของการรักตัวเองอย่างกล้าหาญแบบบูรณาการ ทั้งหมดนี้และความแตกต่างอื่นๆที่เกิดขึ้นในชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ จะทำให้จิตใจของคุณเข้มแข็งขึ้นและมีพลังมากขึ้น มันเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับคุณ แต่คุณต้องเลือก เลือกความรัก เรารักคุณเสมอ